เอ๊ะนมใครเอ่ย
ฟิล์ม
นมใครนะ
น้องฟิล์มอ่ะ
หนูกินเหรอ เลิกได้แล้วมั้ง
เงี้ยเงี้ย
เลิกนมได้แล้ว อ่าลุกขึ้นสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเหมือนทหารทำไง ครับผม <laughs> อ้ำโอ้ยสี่ขวบแล้วท่านออกขวดนมอยู่ เอ๊ะเดือนมิถุนายนนี่สี่ขวบแล้วนะครับ หนูก็ต้องเลิกขวดนมได้แล้วนะ ฮะ อ้าว ไม่ให้ no one two three นับแม่ก่อน ไหน one one two three three four five เฮ้เก่งจังเลย ตบมือให้ตัวเองหน่อย <laughs> อาหมาบ๊ายบายก่อน
อืม
อืมเอาแล้ว
บาทูยูยู
Happy birthday to you อ่ะพูดร้อง
กิบาทูยูยู
Happy birthday to you <laughs> ยังไม่ถึงเดือนเกิดเลย เดี๋ยวถึงเดือนเกิดก่อนเนาะเดี๋ยวแม่จะ ไอ้นี่ให้ เอาเค้กก้อนใหญ่ๆเลยเนาะ
อาโซลิตา
ฮะ
อาโซลิต
เอาช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเหรอ
ยูวาไทยูวา
ฮะ
น้ำตาลเลมอน
เอาอะไรตัวอะไร
อาโซลิตต้นใหญ่ๆอยู่ที่
เหรอ
อยู่ที่ดูไปด้วย
<laughs> ช็อกโกแลตตัวก้อนใหญ่ๆเหมือนขี้เลย <laughs> อะไรวะ ฮะ เค้กมันจะมาก้อนใหญ่ๆเหมือนขี้หนูได้ไงล่ะ ฮะ เขาเค้กเขาเอาไว้กิน เอาไว้เป่าเทียน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you <laughs> เป่าเทียนทิพย์ก็เป็น เย้ พฤษภามิถุนาเดือนหน้าก็ถึงวันเกิดหนูแล้ว เดือนหน้านี่ เดี๋ยวเราค่อยเป่าเค้กกันเนาะ อ่า bye bye กัน bye bye
ลาด้วย
เฮ้ยเก่งมาก